แล้วผมก็ยังคุยนะครับแล้วก็โชว์ไปทะเลนะโชว์ดูว่าเครื่องเลยมาผมก็ไปดูพาไปดูที่ไปทะเลสวยแค่ไหนกันคืนนะครับ มาไปดูไปดูกับผม พาไปดูทะเลสวยแค่ไหน ก็อย่างที่เห็นอยู่ว่าทะเลจริงๆก็บางครั้ง ผมไม่ได้ว่าทุกคนนะบางครั้งก็ ในชีวิตอะ มีไร้ สาระไร้สาระครับผู้ไทยนะไร้สาระมาก คือที่ผมไม่ชอบนะบางครั้งนะ ที่ไม่ชอบจริงๆนะก็คือเครียดความเครียดเวลาความเครียดมาเราต้องต้องการเพื่อที่ข้างๆนะ จะได้คุย กันแล้วก็ได้อธิบายกันนะครับก็ประมาณนี้ แล้วก็ทุกคนต้องทำงานนะเราไม่ใช่เป็นคนรวยนะเราต้องทำงาน ขนาดเป็นคนรวยก็ยังทำงานอยู่นะ แต่สองของผมก็ ไม่ใช่เป็นคนที่แบบมีเงินเยอะ ผมก็เลยว่า ท้ายคลิปเนี่ยต้องสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะ ผมแค่สำหรับ คนที่ติดตามช่องผมไว้หรือยังไม่ได้ติดตามช่องผมไว้ ถ้ามาดูคลิปนี้ คงต้องเป็นคน สามารถใช่ไหมเขาเลิกประมาณนี้นะ ผมคงท่อไว้ก่อนนะถ้าแบบผมพูดอะไรแบบผิดไปถ้ายำ หรือพูดอะไรที่แบบไม่ถูกนะครับพูดกะอะไรสักหน่อยแล้วคือ เพราะผมไม่ใช่เป็นคนไทยจริงๆนะครับผมผมก็แค่มาอยู่ที่ไทยมาอยู่เมืองไทยก็ประมาณได้สี่ปี สี่สองสี่สามสี่ห้า สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้ายี่สิบ โอเคก็ประมาณยี่สิบสี่ห้าใกล้ยี่สิบปีแล้วละกันนะ ใกล้ถึงยี่สิบปีแล้วตั้งแต่ผมอายุสิบสี่นะครับผมตอนนี้ก็ ประมาณนี้แล้วนะ ก็เป็นทะเลด้วยนะ ผมอยากให้เขาเห็นทะเลด้วย แล้วก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าเกาะเนี่ย สวยขนาดไหนกลางคืนอ่ะแล้วก็เนี่ยขนาดไหน ที่คนไทยอยู่อ่ะเนี่ยมานะครับแล้วก็ คลัสเตอร์ไดก็อยู่แถวเนี้ยที่คนไทยอยู่เนี่ย แถวที่ผมอยู่ อันนี้ที่เขาให้อยู่ก็เป็นเตานะครับแต่ก่อนนี่ก็เป็นเล็บแล้วดูนั่นเตาใหญ่มาก เตาใหญ่มากเลยนะครับนี่ก็คือท่าเรือนี่ก็คือเตาพานุ ที่เขาสร้างไว้นะครับ อันนี้ที่ผมเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ก็คือชายหาดที่ไม่หักตรงข้ามท่าเรือนะครับ เราก็เดินมาได้นะประมาณ ว่าจะลงแพหรือว่าลงสองสามนะฮะสองเสือนะสองเสือข้างๆแล้วก็ลงแพ แล้วก็ท่าเรือนอนก่อนเตานะครับ ไม่หักเพียเขาเรียกว่าไม่หักเพียนะครับท่าเรือ ไม่หักนะครับมีแค่ที่เดียวนะเกาะเต่านะมีท่าเรือแค่ที่เดียวนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ในคลิปนี้ที่ผมอยากจะคุยว่าทุกคน มีใครที่แบบ อนาคต แล้วก็คิดไว้ว่า มีเป้าหมาย นะครับเป้าหมายของผมนี่ก็คือเป็นยูทูบเบอร์นะครับอนาคตของผมนี่เป็นเป้าหมายของผมนะเป็นอนาคตของผมเป็นยูทูบเบอร์ ไม่ได้ต้องการแบบว่าระดับหนึ่งระดับสองหรือว่า แค่เป็นยูทูบเบอร์ได้เงินเข้า ทำธุรกิจได้ไม่ใช่แบบแค่ยูทูบเบอร์อย่างเดียวนะ ผมอยากเป็นนักธุรกิจด้วยนะครับ ผมก็เลยเอา เรียนหนังสือเยอะ แล้วก็ได้คุยกับคนหลายคนมากนะครับมีมีหลายอย่างมาก โอเคเราไปไปกลับไปการ์ตูนนะเมื่อกี้ผมเดินมาแล้วหลายรอบแล้วตอนนี้ผมกลับไป ที่มีเตาอยู่นะครับไปดูกับเตาผม ตอนนี้ผมเดินไปกันนะอันนี้คือทะเลนะครับ ทะเลที่แบบกลางคืนนะน่าจะมืดๆหน่อยข้างล่างผมนะ อาจจะผมไม่ได้ไม่ได้ทำกลางวันนะเดี๋ยวกลางวันผมจะมาถ่ายคลิปหนึ่งนะครับ แต่คลิปนี้ผมตั้งใจทำตอนกลางคืนนะครับจริงๆก็แค่แบบไม่ได้คุยอะไรมากมายนะ แค่แบบมันน่าชูๆนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปแบบเรื่อยๆไปประมาณนี้นะ ตอนที่ผมคิดไว้แต่ผมเป็นแผนแน่นอน อยากให้ทุกคน อยากให้ฟัง ที่ผมอธิบายด้วยแล้วก็ชีวิตคนน่ะ เดินไปยังไง อนาคตเราจะเดินยังไงแล้วก็เป้าหมายของเขานี่คือยังไงนะครับ มี สมัยนี้เราไม่เหมือนที่แบบ สมัยตอนเด็กๆของผมนะครับสมัยนี้ทำอะไรก็ ง่ายขึ้นเยอะนะแล้วก็โซเชียลนะครับโซเชียลคือมาเยอะมาก โซเชียลมีเดียเนี่ยคือแบบเยอะหลายที่นะครับ ไม่ว่าจะใครใช้ Facebook TikTok หรือว่า ไอ จี นะครับ YouTube ท่าน Twitter นะมีเยอะมากนะครับเราจะใช้อะไรก็ได้ เอาที่สะดวกนะแต่สำหรับผมเนี่ยผมใช้เยอะมากนะครับ ผมใช้หลายโซเชียลนะครับ ผมก็เลยอยากให้ทุกคนรู้ว่า ถ้าจะเราอยากเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าจะเป็นอะไรนะครับ เราคิดเองได้นะครับว่า ใครที่อยากเป็นอะไร ใครที่ <coughs> อยากจะคุยว่า อะไรบ้างนะครับผม โอเคนะครับไปไปดูกับผมเนี่ยที่เตาใหญ่ๆที่โซนี่ที่เกาะเตานะ เป็นรูปภาพที่ทำไว้ใหญ่มากนะครับเกาะเต่าแต่ก็ก็ไม่ใช่แบบขนาดใหญ่มากนะตอนนี้เขาสร้างไว้ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะ นี่ขนาดผมที่เห็นอยู่นี่คือท่าเรือนะท่าเรือนองนะแล้วก็ไปเรื่อยๆท่าเรือนองแล้วก็เป็นโรงแรมนะครับแล้วก็ไปสองเสือนะครับข้างหน้า นะครับผมก็คือไม่มีอะไรมากข้างบนนี่ก็เป็นมีร้านอาหารนะ ข้างหน้า Breeze Breeze ก็คืออาหารอร่อยมากนะครับ คือที่เห็นอยู่นี่ Breeze นะ Brazil อันนี้คือร้านอาหารน่าจะใหม่นะอันนี้เป็นคริสตัลนะครับคริสตัลได นะครับผมที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนะ ผมไม่ใช่สปอนเซอร์นะพอดีไทยใครก็เลย รอพูดให้ดูนะ โอเคนะครับอันนี้คือที่เป็นเตาใหญ่มากที่เกาะเต่าที่สร้างไว้นะครับผม มาดูได้ครับมาผมจะมาโชว์ดู แต่ผมไม่อยากขึ้นนะ จริงๆก็ใหญ่มากนะดู เขาสร้างไว้ใหญ่มากเลยนะครับ <coughs> นะครับผม พระจันทร์ใกล้จะเต็มแล้วนะพุงโมใกล้จะได้แล้ว โอเคนะครับคืนนี้ผมไปนั่งต่อนะแล้วก็แบบชูๆพักหน่อยนะครับ แล้วก็คุยต่อนะตอนพักเสร็จแล้วก็ ผมจะอธิบายนะครับสำหรับใครที่ อยากจะรู้ว่า ชีวิตอ่ะเราจะเดินยังไงมายังไงนะครับผมจะอธิบายเขาให้ ทีทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ มานั่งพักก่อนนะครับ แล้วก็เดินนานเรื่อยๆดูนานไปก่อนนะ แล้วก็ฝ่ายอีกรอบนึงนะครับว่ามีอะไรที่แบบผมอธิบายให้เขาอีกนะ น่าจะมีหลายอย่างอยู่นะครับแต่ใครที่มีเวลาที่ดูคลินิกจ็อกก็ ยินดีนะครับ โอเค คอคือก็ จริงๆพอวันนี้ ไม่อยากคุยอะไรมากมายเยอะมากเลยนะครับแค่แบบ ใครที่อยากจะเป็นมียูทูบเบอร์ก็เรียนศึกษารู้นะครับผมแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมานะ แล้วก็ ถ้าเขามี มี plan ไว้ที่มาเที่ยวเกาะเต่าก็มาดูเต่านี่แล้วกันนะอันนี้ custom นะครับ custom custom นะแล้วก็เต่าใหญ่มากด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้แหละ โอเคนะ งั้นก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับใครที่ดูให้จอนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเจอกันใหม่นะ ผมยังไม่แน่ใจว่าไปถ่ายที่ไหนต่อนะแต่กลางวันผมจะถ่ายเคสให้ดีกว่านี้อีกนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับใครให้ดูให้เจาะของผมนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็เจอกันใหม่แล้วก็ถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดติดตามให้คนด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ บ๊ายบายนะครับทุกคน เจอกันใหม่นะครับ